สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงป่าหมูเด้ง รสชาติจัดจ้านหอมเครื่องสมุนไพรครับ วันนี้เราใช้เป็นหมูเด้งสำเร็จรูปครับ มะเขือเปราะแปดลูกหั่นตามชอบแช่น้ำเกลือไว้ กระชายซอยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงใบมะกรูดใบกะเพรา ถั่วฝักยาวมะเขือพวงข้าวโพดอ่อน ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พอน้ำเดือดแล้วลดไฟลงครับ หมูเด้ง สองร้อยห้าสิบ กรัม ต้มในน้ำเดือดอ่อนๆ ปั้นขนาดตามต้องการได้เลยนะครับ พอหมูสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาครับ ปล่อยไว้หนึ่งนาทีแล้วค่อยตักไปใช้งานนะครับ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะผัดกับพริกแกงเผ็ดห้าสิบกรัม ผัดไปจนหอมก็เติมน้ำเปล่าแปดร้อยกรัมครับ พอน้ำเดือดก็ใส่มะเขือเปราะ ข้าวโพดอ่อน มะเขือพวงและถั่วฝักยาวครับ ปิดฝาไว้สักครู่ครับ พอผักเริ่มจะสุกก็เติมกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยหมูเด้งที่เราเตรียมไว้ครับ พริกชี้ฟ้าเขียวแดง กระชายซอยตามชอบครับ พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา หรือผงนัวตามชอบเลยครับ ตอนนี้ผักต่างๆก็เริ่มจะสุกแล้วครับ เติมใบกะเพราตามชอบและใบมะกรูดส่วนที่เหลือครับ เพิ่มความหอมอร่อย ผักเริ่มสลดชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมรับประทานได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ